I remember the word Gemma and Gemma, Gemma.
เจ็บมาก is really really good.
Yeah, yeah.
So why would you say เจ็บมาก
<laughs>
เจ็บมากเหรอ
I just
อ๋อ
ประเด็นคือตอนนี้เราสั่งมาสามหม้อ
เอาไงดีอ่ะ อ่ะ ครูพลอยน่าจะคิดถึงยิมนะคะ ฉันจะเป็นตัวร้ายเพราะฉันเป็นดาวดินแดง Air Time วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่สุวรรณภูมิ เราจะไปเที่ยวอีกแล้วจ้า ฟ้าจะบินอีกแล้ว คราวนี้ฟ้าจะไป ฟ้าว่ะ ฟ้าจะไปเกาหลี แล้วทริปนี้นะจ๊ะ <laughs> ไม่ plan หรอก เอ้ย กล้องมากล้องกลับนะไม่โกง <laughs> ทริปนี้นะคะ เราเริ่มต้นจากการที่เราอะไปคะยั้นคะยอ คะยั้นคะยอปะ คะยั้นคะเยอ คะยั้นคะยอ <laughs> ไม่มีใครช่วยกูเลย คะยั้นคะยอให้ครูพลอยพาไปเที่ยวกัน ไปดูโชว์กัน เราก็เลยได้ไปละ ไปดู Cirque Du Soleil นะคะ ที่เกาหลีจ้า ผู้ร่วมทริปวันนี้นะคะ ก็มากับแก๊ง Bangkok Aerial Space นะคะ มีผู้ร่วมชะตากรรมทั้งหมด 4 คน แอร์ พี่แฮม ครูพลอย แล้วก็ครูจีน่า ฉันเป็นน้องเล็กสุดแน่นอนอยู่แล้ว แต่ทริปนี้ที่ฉันแบกอันนี้มาด้วยนะ ฉันต้องปักไข่ เพราะกลับไปถึงเมืองไทย กลับมาถึงเมืองไทยปุ๊บ ฉันต้องเก็บอิกซี่เก็บไข่รอบที่ 5 ป่วยมากเลยอ่ะ ไม่ชอบแบบเดินทางตอนป่วยเลยอ่ะ คือแล้วแบบตลอดเวลานี้คือไม่เป็นไรเลย เพิ่งมาเป็นเมื่อตอนกลางวันนี้เองอะก่อนบิน ตอนนี้เราบิน flight ออก 5 ทุ่มครึ่งใช่ปะคะ มาป่วยตอนแบบเนี่ย บ่าย 3 4 โมงเย็น นี่คือหน้าตานะคะของคนที่ผ่านตม.เกาหลีเรียบร้อยนะจ๊ะ แต่ก่อนหน้าที่จะผ่านก็คือยืนเหงื่อซักกันนะคะ รักแร้เปียก
ลงจากเครื่องปุ๊บก็ปักยาเลยจ้ะ
วันนี้วันอะไรอ่ะ 7ใช่ปะ
รถคันนี้ทำออกแบบมาเพื่อปักไข่โดยเฉพาะ
นี่ไงเหมือน
ถึงเวลาแล้ว
perfect
3 อันเลยเหรอ
3 เข็ม
3 เข็มเรียบร้อย
เข็ม ถึงแล้วนะคะ เราเช็คอินโรงแรม เฮ้ยทำไมเราถ่ายแล้วทุกคนหนีออกจากเฟรมเราหมดเลย ทำไมทุกคนแตกแยกอ่ะ แต่เราถึงเช้าเกิน เราก็เลยเช็คอินเข้าห้องไม่ได้อ่ะเดี๋ยวรถชน โอ๊ยสะอึกอีก ตอนนี้ก็เลยออกมาเดินเล่น
ที่เรียวที่สุด
มาหา ของกินแต่คือประเด็นว่าเราไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้ทุกคน
ไม่ถ่ายวิวบ้างเหรอ
ถ่ายอะไรนะ
วิวอะวิวเหรอ
ไม่วิวมาทีหลังถ่ายตัวเองก่อน นี่แต่ละคนก็แต่งกันมาคนละสไตล์นะจ๊ะคนนึงไป camping คนนึงไปสกี ฉันก็มา fashion week จ้ะแต่หนาวสุดนะคนนี้มาออฟฟิศจ้ะ จะรอดไหมไม่เป็นไรถือโอกาสช้อปปิ้งนะจ๊ะอ่ะเขาให้ถ่ายวิววิวอะไรอ่ะ
ไปไหนวิว
ไหนวิวอ่ะนี่ไงนะคะเป็นร้าน photo booth
จุดแวะ
ไหนครูพลอยจะใส่อะไรเลือก prop นี
Insert หน่อย insert หน่อย
่ น่ารัก insert หน่อย คาวาอี้ กิมจิซุปนะจ๊ะดูหม้อใหญ่มาก ของแม่แอร์นะคะ อังให้ดูเลย
ประเด็นคือตอนนี้ เราสั่งมา3หม้อ
เอาไงดีอ่ะ ว้าวอันนี้นะคะเป็นไก่แทะดูดี
มื้อแรกของเกาหลี
ใหญ่มากประเดิมคือแบบ สุดไปเลย เรามาเกาหลีเราก็ต้องทำหน้าสิจ๊ะ มาฟรีๆเนาะไม่ต้องจิ้มหน้านิดนึงจ้า ไม่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะจิ้มอะไรมาบ้าง
เอาแล้ว
แอร์ใช่ปะเราชอบดูซีรีส์เกาหลีเราอยากรู้ว่าเขาทำอะไรมาบ้าง เราแค่อยากนั่งลงต่อหน้าหมอเกาหลีแล้วให้เขาบอกว่าแบบตรงนี้นะตรงนี้นะเพิ่มตรงนี้ให้หน้ามันละมุน สาร
ฝัน
อยากหน้าแบบเกาหลีสวยเกาหลี
เหมือนสัตว์
เขาจะฉีดแล้ววันนี้ก็คือจะมีฉีดฟิลเลอร์คือหมอคนนี้ ชื่อคุณหมอ โกเขาได้ชื่อว่าเป็นแบบ filler magician สุดยอดของฟิลเลอร์เราก็ต้องมาลอง ตอนนี้
เหมือนเตียง
เขาไม่โปะยาชาเลยมันตายปะวะ สดๆเลยเหรอ
I remember the word, the pain in Thailand.
เจ็บ
เจ็บ
เจ็บมาก
เจ็บมากเจ็บเจ็บมาก
เจ็บมาก is really really good.
Yeah, Yeah.
So why would you say เจ็บมากเหรอ Is it เจ็บมาก
A little bit.
เจ็บน้อยเปล่าเจ็บน้อย
เจ็บนิด
นิดเดียว
แล้วอันเนี้ยเจ็บน้อยกว่า โบะยาชาทำที่เมืองไทย เขาค่อยๆทำแบบเป็น ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลย แล้วหมอเขามือนิ่มมากอะเข้าใจแล้วทำไมเขามาเกาหลี Thank you ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็มาอังหน้าหมอ
นั่นเด็
เขาห้ามแค่ซาวน่าค่ะ เขาไม่ได้ห้ามกินปิ้งย่างค่ะ
อ๋อ โอเค
บอกนักเรียนว่ามาดูโชว์กายกรรมสรุปแล้วมาทำหน้า ไม่เป็นไรเพราะเรามาถึงเกาหลีแล้วค่ะพรุ่งนี้ไปดูโชว์กายกรรมอีก ฉีดหน้าไปด้วยเลย
ไม่นอนน้อย
Day 2 นะคะของทริป Korea นะคะ จะบอกว่าวันนี้ค่อยเป็นผู้เป็นคนหน่อยเพราะว่าได้นอนจ้า นี่แต่วันนี้เราออกมาเขาเรียกว่าย่านชื่อว่าซองซูดอง เรามารอกินร้านนี้ เรามากินราเมงญี่ปุ่นนะจ๊ะที่เกาหลี
จริงด้วย
กลุ่มเราวันนี้ก็ไม่ทำให้ใครผิดหวังนะคะ ดูนี่ซะก่อน พร้อมไปดู Cirque อ่ะคนนี้คนนี้คนนี้อ่ะโชว์ซะหน่อย Cirque Du Soleil อ่ะถ้าใครยังไม่รู้วันนี้ จริง ๆ เหตุผลที่เรามาทริปนี้เพราะเราจะไปดู Cirque Du Soleil ดูสิพร้อม Cirque นี่ก็
ใช้
ไทย Cirque นะจ๊ะ Cirque Du Soleil คืออะไรคะ มันเป็นกา
Cirque Du Soleil เป็นคณะกายกรรม
รแสดงกายกรรม
มีกี่ปีแล้ว
ระดับประเทศอ่ะแบบระดับแบบโลกอ่ะ
ระดับ
ระดับโลกมันจะมีหลายเรื่องมันมีหลายธีม แอร์เคยไปดูจะไม่ได้ว่าคาหรือโอไม่รู้ที่อเมริกา แล้ววัน
ลาสเวกัสใช่ไหม
เวกัสใช่ แล้วคราวเนี้ย เราก็จะได้มาดูลูเซียที่เกาหลีจ้า ขอโทษนะช่วย tie-in ชุด ที่ฉันด้วย
เดี๋ยวนะ
ใส่บูทนะจ๊ะ
จุดมาอยู่ตรงนี้ <laughs> คุณพี่ใส่เฝือกมาทำไมคะ
พอฉันอุตส่าห์จะไปมา fashion week วันที่2เธอก็มาแซวฉัน นี่นะจ๊ะราเมนแบบ เผ็ดนิดเดียว ไก่ทอดตลอดไป ขอรอแค่หนังได้ปะ เราก็ต้องต่อเลยนะคะ มีคนนั่งรอ กินไอติมอยู่
กินไอติม
นี่ ร้านน่ารักมากเลยอ่ะ เลย photo studio ที่นี่คือมี ทุก2 วิ
โพสค่ะ
หมดเงินไปกับการถ่ายรูป ตู้อย่างเดียวไม่ได้ซื้อเลย
อุ้ย so cute.
เฮ้ยน่ารักไหน เราก็เดินมาถึงนี่เป็น Dior Pop Up สวยมาก อ่ะ ครูพลอยน่าจะคิดถึงยิมนะคะ ห่างยิมมากเกินไป
ขึ้นไปไหน Angel ไว้ค่ะ Angel เอามือจับ
โอ้
เอามือจับ
ถึงแล้วนะคะ นี่ ตื่นเต้นมากเขาตั้งเต็นท์เลยเนี่ยเขาขนเรือเขาต้องขนมาเป็นทางเรืออย่างเดียวใช่ไหมครูพลอย อลังการมาก อ๋อ ไปลุยค่ะเข้าไปแล้ว
ทำตัวไม่ถูก
นี่เราเข้ามาข้างในเราทุกคน เขาทำเป็นเต็นท์แบบมีอาหารมีเครื่องดื่มมีป๊อปคอร์นตรงนู้นมี souvenir ด้วย
ตามไปเลยค่ะ
ไปดูกัน
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7
เฉยเลย เราเป็นคนไทยแท้อยู่แล้วนะจ๊ะมันไม่มีที่นั่งเราก็นั่งพื้นจ้ะ
ใช้มือนั่ง
หลบจ้ะ
อันนี้อะไรอ่ะวายเหรอ
วาย
เมาได้ทุกที่เลิศ
เหมาะกับคุณแอร์นะคะ
เชียร์นะคะ เข้ามาแล้วนะจ๊ะ โอ้โห
กิน
แล้วแสงส่องคุณพลอย นี่เรานั่งแถวอีใกล้ๆเลยเห็นทุกมุมนะจ๊ะ โอ้ นี่เราเข้ามาหลังเวที
ถ้าไม่เป็นญาติก็ต้องเป็นมีแบบ
VIP มากเนี่ยชุดทุกคนเรามาอยู่หลังเวที Cirque Du Soleil นะเว้ยเป็นโชว์ระดับโลกนะ
โอ้ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมอ่ะ Can I ถ่ายหน่อย
Can you sign this? Yes, please.
Wow.
<laughs>
This is amazing. This is like dream.
Okay.
Thank you. หลังเวที Cirque Du Soleil นะคะ เขาก็ยัง train กันอยู่ โอ้โหแฮแฮง
วานเนซ่าทีม
Thank you. You are so amazing. Oh my god.
ดูลูเซีย Cirque กันเสร็จแล้ว เราไม่ได้กินข้าวนะคะ เราก็เลยมาต่อจ้า ปิ้งย่างเราอยู่เกาหลี อันนี้กินได้แล้วนะคะทุกคน
Thank you ค่ะ นี่นะคะ เออ โอ้ยโอ้ยกัน
เราจะไปถ่ายรูปใส่ชุดฮันบกกัน แต่ตอนนี้เราก็เลยพยายามจะนั่ง
Subway
รถไฟใต้ดินไปกัน ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่า เพราะว่า เราต้องต่อสาย ไม่รู้ไปยังไง แต่ก็ลองมั่วๆดู มันคงไม่ยากขนาดนั้นหรอกเนอะมาถึงย่านวังแล้วนะคะ หาของกินก่อนเธอดูสิ ฉันถอดเสื้อ ฉันใส่เสื้อ แขนสั้นด้วยอากาศดีมาก Fashion Week everywhere anywhere แต่ตั้งแต่มาทริปนี้เรายังไม่เห็นโอป้าหล่อๆเลยสักคนเดียวอ่ะ อันนี้แก้มวัว ที่วันนี้ มันร้อนไหมอ่ะ
หนึ่งสองสามฮึบ
อร่อย
ไม่เห็นสีอ่ะ
มเหสี
เฮ้ยชอบอันเนี้ย
ควีนจะเป็นพระมเหสี
เออ ได้ได้
โอเคโอเคโอเค
You fix, okay?
ได้ชุดแล้ว โอเคอ่ะดูของดูคนอื่น
โอเคเดี๋ยวเราไปดู
I don't know what the top
ตอนเปลี่ยนชุดจะเป็นยังไงนะ
ฉันจะเป็นตัวร้ายเพราะฉันเป็นดำแดงจุงจังมามา right? What is จุงจังมามา
จุงจังมา
Queen.
ชุงจะ
What queen?
Called is 중전 마마.
จุงจัง Queen Queen what? Queen court.
We called
จุงจังมามา
중장 마마.
Yeah mama. แก๊งเราแล้วจ้า
ไม่เอาหมวกได้ไหม
น่ารักใส่ไป
เขินแล้วอ่ะ
มันต้องเขินแล้วมาเต็มขนาดนี้ดูด
เขินอะไรเรามาทั้งแก๊งขนาดนี้
ิ
ไม่กล้าออก
เราเธอทำปากแดงด้วยอ่ะ
เออ ไม่กล้าออกจากบ้านเลยเออ
เอ้ ย
ลุกขึ้นยืนแล้วหมุนกระโปรงนิดนึง
พระมเหสีนะจ๊ะ ขอร้องขอให้ไม่เจอคนไทย ขอไม่เจอคนไทย ขอให้ไม่เจอคนไทย ยังไม่ทันเข้าวังเลยนะ
38รอบ
เหมือนในซีรีส์
มามา
ชุมชอมา
แบบว่าเดินเดินเข้า
นี่คือตำหนักของฉันนะจ๊ะตามมา จะไปประทับที่นั่น รอ subway นะจ๊ะ แน่นมาก จะได้ไปไหมเนี่ยกินข้าวอยู่ก็หิว วิ่งตากฝนมาด้วย มาแล้วนะคะ วันนี้อาหารเย็นอยู่ในหลืบ เขาบอกว่าร้านนี้เก่าแก่แบบ 50 ปีเลย local สุดๆตอนนี้คนไทยหมดเลย นี่ Jay say hello.
Hey, hi.
Gino say hello.
Hello.
นี่นะคะ เราก็จะมากินปิ้งย่างกันอีกแล้ว แต่ร้านนี้ก็คือเก่าแก่ 50 ปี นี่นะคะก็เป็น my brother who takes care of me รู้จักกันมา 10 20 ปีแล้ว
Hey.
We've known each other for so long.
Titanium. Hey, Titanium.
ก็ทุกครั้งที่มาเกาหลีเขาก็จะ take care แล้วก็เวลากลับเมืองไทย
ผมรักคนไทย
เออ อยากมีเมียเป็นคนไทย You want Thai wife?
Yeah, I want Thai wife.
ถ้าใครสนใจนะคะ DM มาหาแอรินได้ เดี๋ยวคัดกรองให้ เดี๋ยวขอไปกินก่อนนะออปป้า
ไม่ใช่โอป้าคุณลุงค่ะ
ออป คุณเลย
คุณลุงแล้วค่ะ I'm gonna make it.
โอเค
I need Thai girlfriend.
<laughs>
Shake it.
อ๋ออ๋อว้าว
ทำไมตัวนี้ไม่จานเลยอ่ะ
อันนี้เราจะกินเป็น noodle
Good. Pasta.
พาสต้าของ
Pasta with the soup.
มันมึนง่ายเหมือนกันนะ
เกาหลีเนี่ย
You wanna กินไหมครับ
YouTube follow Air Time Aerin Yuktadatta Official. Subscribe.
Okay.
Subscribe.
I did.
You did? Let me see.
Yeah.
Let me see.
I don't have phone.
ตอแหลโคตอแหลไปเรื่อย
I charge. My phone charge. อร่อยมาก
อร่อยมาก What is it?
เขาเป็นเบบี้มา
มา
ก็กินกันมา
เนี่ยนะคะนาทีเร่งรีบ
นี่คือ
ตอนนี้ 23:59แล้วอีก1 นาทีเท่านั้น
Oh my god สุดๆนี่คือวิ่งกลับมาฉีดยาให้ทันเวลาไข่ตกนะจ๊ะประเด็นคือแอนรู้สึกแย่มากเพราะแอนทิ้งครูพลอยกับพี่แฮม พลอยกับเจเพราะมันไม่มีแท็กซี่อ่ะ
แล้วตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้รถ
เรารู้สึกว่าเราเป็นคนพาเขาไปอ่ะแล้วแบบ
อยู่รีบก่อนตอนนี้
เราเป็นคนพาเขาไปแล้วเราก็ทิ้งไว้เขาไว้ที่นั่นอ่ะ Done. We made it, Gina. High five, girl.
เย้
วันสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนกลับบ้านวันนี้เราพาครูพลอยพี่แฮมน้องมา เมียงดง มาเก็บขนมพวกครีม พวก อะไรต่างๆ ร้านแรกก็หมดไปแล้วนะคะ 40 นาทีกับการโดนป้ายครีม
ไส้กรอกเดี๋ยวฉันรอกินโต๊ะ
เอาเหรอเอาให้ก่อนเอง
ต่อปะ ต่อปะดูปะ
โอ้ย
เป็นไงบ้างอร่อยเหรอ
พอกินกับแป้งอ่ะ จะบอกว่าครั้งนี้กลับมาเกาหลี คือลืมไปเลยว่าของกินที่เนี่ย ถูกมาก ค่าอยู่ ค่าเดินทาง ค่าทุกอย่างอะถูกมากเลยอะเอาจริงๆนะ ถ้ามาแบบดีๆ ถ้าไม่ได้ช็อปแบบ super brand หรือบินแบบไม่ต้องแบบ business หรืออะไรอย่างเงี้ยเอาว่างบแบบ50,000 50,000เนี่ย ไม่ถึงอ่ะ น่าจะอยู่ได้ เพราะโรงแรมที่เราอยู่เนี่ยก็คืออยู่กลางฮงแดก็คือติดกับรถไฟใต้ดิน ถ้าไม่ได้กิน fine dining ก็ ประหยัดอยู่เหมือนกันนะ เที่ยว joy ด้วย ฉีดหน้าก็ถูก <laughs> แต่ที่นี่เขาไม่มี HBO อ่ะเขาไม่รู้จักฉัน <laughs> เขาไม่ได้ดูDynasty อ่ะโอเค ตอนนี้เรากำลังไปหาของกินกันต่อ น่าจะเป็นมื้อเที่ยงมื้อสุดท้าย แล้วเราก็น่าจะเดินอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ต้องไป airport แล้ว ไปค่ะ กินเลยดี
น้อยไปนะ <laughs> สงสัยต้อง add เพิ่ม
ต้อง add เพิ่มใช่ป่ะดูเหมือนจะไม่ค่อยพอ
เอามานิดเดียว
เราตกเครื่อง โอ๊ย เหนื่อย ทันขึ้นเครื่องนะจ๊ะทุกคน
เกือบละ
ขึ้นเครื่องแล้วกลับแล้ว
ยังมีเวลาช้อปปิ้งเหรอ
ไม่มีเวลาช้อปปิ้งเลย นิดเดียว ขนมฝากผัว